ก็บอกแล้วว่ามีเงินก็นับว่าน้องมีทองก็นับว่าพี่ ถูกต้องครับพี่อะไร ก็บอกแล้วมีเงินนับว่าน้องมีทองนับว่าพี่ แต่ไม่มีเงินไม่มีทองว่าเรื่อยแก้วมามู่มี่ไม่ปัดแลเออ เราเป็นคนยากคนจนหาเช้ากินค่ำจนจริงกว่าป้าเรา ปัดปลื้อได้จองอ่ะมึงต้องเข้าใจกันไอ้แก้วคุยแล้วไอ้ควันเลยจนเรานี่มันจน จนไม่ธรรมดาปัดปลื้อจนไม่ธรรมดาจนแล้วไม่มีเบี้ยใจโจ๊กแกจอง แต่จนแล้วยังเบี้ยใจแล้วปักจนเออ ตั้มปลื้อดีเรานี่ เราต้องหางานทำพี่ตอนนี้เงินในบ้านเราไม่มีแล้วแล้วข้าวสารในบ้านไม่มีแล้ว นี่แสดงว่าข้าวสารในบ้านไม่มีแล้วมานพถูกต้องจิบห้อยเลย พี่อยู่ไหนไอ้แก้ว อะไรก็ ว่าพี่อยู่ไหนเออบ้านเราปลื้อพี่อยู่ไหนมึงคิดเลย เหมือนหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาข้าวสารหนึ่งโลกินไม่ได้แก่เดือนก็แล้ว ไอ้แก้ก็ ว่าข้าวสารกูซื้อมาอาทิตย์หนึ่งข้าวสารหนึ่งโลกินไม่ได้แก่เดือนก็แล้ว แล้วข้าวสารโลกินพลือแก่เดือน กินกี่เม็ดไม่ใจหมดกันทีเดียว ตีกินกี่เม็ดเบลอตาย นี่ไอ้คนที่กินตุ่มกินโยนนี่ไอ้โต้ย ไอ้พี่นี่เรากินสิ่งเดียว ไม่ใช่กินสิ่งเดียวนะกูบอกไว้ให้ ปั่นเปลือไอ้โต้ ให้ส่งมาสักยี่สิบสิ่งกูก็กินทัน โอ้อันเออ นี่ป้าป้านี่นายแก้วนะจอยบอกเจ้าป่าปุ้มก้าวก็ตักหม้อ ปุ้มก้าวเออ ตึงทำอะไร แกงส้มนายแผด แกงส้มไรก็แกงส้มนายแผด อะไรแล้วแกงส้มนายแผดแกงปลาหม้อ เห็นเรียกนายแผดกันซีตัวโลแสดงว่าหม้อใหญ่เร็วเลย แล้วเล่นเรื่องกินแล้วปากเปียก แล้วปากเปียกจิกจิก ถ้าเปียกแสดงว่า ข้าวดิบข้าวดิบ แล้วกินสิ่งเดียวไอ้เปรตนั้น ไม่ใช่กินสิ่งเดียวไอ้โต้ทำไมพี่ ไอ้โต้นี่ไอ้ตองเออกูบอกคำเดียวเฉยวันนั้นจริงแล้วเฉยโอ้เวลานอนเลยละเมอ นอนละเมอเออวันนั้นจริงแล้วยันแม่นอนละเมอจีกวันกูเกือบแอก แล้วไปจีกใส่ไอ้โต้ในควันนั้นกู ควันว่าได้กินเรียน ควันได้กินเรียนเออเล่นจีกวันกูจีกแล้วนี่เอ็นยุ่มเรื่องแล้วเรียนยกขึ้นเล่น เล่นมึงยกขึ้นเล่นไม่ยกขึ้นเล่นนะยันแม่เบตึงกี้แล้วเลย แล้วเบลออีตายห้องแล้วละเมอวันนั้นติ่งแล้วปันเรือวันนั้นติ่งกว่าป้ากินกางเกงในกูใครพี่ไอ้โต เรียวกินเพื่อไอ้โตกางเกงในไอ้ตองอย่านึกว่าเป็นกางเกงในแท้ กางในกึ่งชนใจนี่เปรียบเสมือนโลตี ปันเพื่อดาวมันกูโรตีอ้าวกางเกงในคนใจเปรียบเสมือนโรตีใช่ใส่ไข่ เสื้อในคนยิงก็กินใช่อันนั้นของหวานเปลือ ใส่นมเลยติด เองกางเกงในคนยิงไม่กินไม่กินกับใช่เค็ม มึงรอเปลือกางเกงในคนยิงเค็มใส่เคยอ่ะโอ้ยเบ็ดจะไปเนี่ย เรียบร้อยใจอง แล้วกาดบุญนี่ใจวันนั้นจริงแล้วใช่ ได้มาม่ากองหนึ่ง มึงกินแล้วได้มาม่าถ้วยหนึ่งไปกินหน้าจอก เคยไอ้โต แล้วไปกินเปลือไอ้โตไปกินหน้าจอก กินนะยิ้มนะแต่กินหน้าจอกใช่มันเป็นช่องถ้วยขึ้นนะ <laughs> เบอร์ตายห้อง มันเป็นสองห้องเป็นสองถ้วยแต่ไม่ยิ้มเลย <laughs> นี่ถ้าป่าป่านี้นะบอกจะป่าปัดกับปัดแต่เดียว ปัดกาวปัดเออ กาวปัดไรกาวปัดเคยใส่เคย เห็นเจ้าป่าว่าปัดแล้วแหละปัดกาวปัดเออไม่ปัดไปกินจาดหน้านี่แม่ เดี๋ยวเบอร์ตายห้องเราทำอะไรดีครับพี่ทอง ตอนนี้เงินในบ้านเราไม่มีแล้วเอาบัณฑิตว่าเกี่ยว ถ้าเราอยากได้เงินได้ทองเห็นไหม เราต้องเป็นควิลิปิน เป็นไรก็เป็นควิลิปิน เป็นไรดาวควิลิปินนั่งลุงโนราลิเกป้ามึงจำได้ไหมอ๋อกูได้ไม่มีปัญหา มึงจำได้ไหมมั้งกูโนรา มึงนี่ตำโนราเออโนเอ็นโนรามาเด็กเดียว โนราเออ มึงติดโนรากูติดโนราตากันเนี่ยโนราครูตาเพชรวีจินโอ้อันเออมึงรำได้โนรารำได้ไม่น่าเครื่องได้ไหมเครื่องไม่มีปัญหาเดียว ไปปล่อย จุดโนราก็โนราเพชรวี แต่นั้นแล้วก็รำมีไรปะไหนก็ ก่อนที่กูรำมาได้ก็มึงกาดครูให้กูกันไม่มีปัญหาแต่เรื่องกาดครูแต่กูกาดได้เองได้ได้ได้ดูกูไปแต่งตัวก่อน <coughs> ไอ้โต๊ะกาดครู <coughs> โอ้ว่าเลือกงามในยามดี โอ้ว่าเลือกงามในยามดี อย่อไว้น้ำถีแล้วก็ดังถาละนอง ก็กินไป ก็เชิงแกงวัวแล้วมาอยู่ข้างซ้ายก็เชิงแกงควายแล้วมาอยู่ขวาละน้อง ก็เชิงแกงหมูแล้วมาอยู่หน้าแล้วเวียงแกงพุงปลาน้องไปอยู่ไอ้ลัง ก็เชิงแกงหมูแล้วมาอยู่บนมอมแล้วก็มาให้ลูกนอนลูกได้นาง โอว่าพุงปลาละมาโยวังละวังกลางซ้ายละว่ากลางขวาละนอง โอว่านักนึกเหลือเกินเวลาจะปล่อยโนราออกมาลงเท่งเท่ง แล้วออกมาทางร้องแมว หนังว่าหนังโนราใหญ่ออกแล้ว โอ้เป็นศิลปินด้วยมโนราฮะน้อง ศิลปินอย่าดูหมิ่นศิลปะโอ้ขยะดูดีๆก็มีศิลป์ วันนี้พ่อแม่พี่น้องจะได้พบกับมโนราแก้วแง่วแง่วศิลป์ <laughs> ว่าแม่มึงไง <laughs> โนรา โนรา เห็นมันอยู่มันเดือดพระเดียว โนราอะไรนี่โนราแก้ว เงี้ยวเงี้ยวสิน โนราแก้ว ประดิษฐ์กิน โอ้นี่ลูกลั่นมโนราปลอบแอ นี่เดียโนราเกาเหนียวไม่มา โนราเกาเหนียวไปอโรอยู่เต้าเต้ากาบาน่านู่น นู่แม่ยกโนราแต่แต่วัวอยู่ <laughs> ร้อยจริงโนราแก้ว ทำไรได้มั่งโนราแก้วได้เพื่อโนราเราต้องทำบททำบาทได้ปะนั้นเนี่ย หลายหน้าตรงหลายหน้าเตะ เป็นหนูรงโนราเราต้องหวาบทหวากรอน ไอ้มันตรงไอ้มันจับเป็นหวาโนรา ว่าได้ว่าได้โนรา ทำบททำบาทได้ไหมได้เพื่อ หลายหน้าเตะได้ โอ้ยามเอ้ย โอ้ว่าปานี้คนลับคนลับคนลับกันหมดแล้ว เดี๋ยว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  เห็นหนังหน้าลูกรับเร็ว ก็ยังนั่งเล่อยู่ มึงทำบททำบาทได้บ้างไหมว่าบทว่าโกรน ว่าหนูรุ่งว่าหนูราทำบทได้ไหมโอ้ว่าปันนาโนไปอุดรโอ้ว่าปันนาโนไปอุดรทำปลาชอนนอนว่างอินละน้อง นี่ต้องเออ ต้อง ต้องเออมึงต่อยมั่งเนี่ย เป็นลูกกูโนราต้องต่อยกัน ต่อยเรือ แต่เมื่อนะกูว่าอ๋อนี่ต้องเออแกจะก้าวมานั่งแล้วนี้ มึงก็ตามมานั่งทำอะไร มึงเข้าใจไหมได้ อ๋อนี่ต้องเออแกจะก้าวมานั่ง นั่งแล้วทำไร ใครชายไอ้นั่ง มึงนั่งอยู่บ้านใครนั่งบ้านแม่มึงมึง ตามเปรตเปรตหนังบ้านนู้นหนังบ้านใครใครใจหนังควักคอกันเดียว เลยตายห้อง ว่ามันดีที่ที่ต่อยดีที่ที่ อ๋อนี่ต้องเออแกจะเข้ามานั่ง หนังและทำไร หนังและทำปันแล้วนี้ ในและทำปัน ไอ้เน่ทำปัน พันไปละประนอย ไปติดละอุดร อปลาในอุดร อปลาโนอุดร อะไม่ใช่ละไม่ใช่ พระโนละอุดร ไอ้ปลานั้นก็ไม่ใช่ เอาไม่ปลานั้นอุดรให้ปนั้นก็ไม่ใช่ไม่ใช่ เอาไม่ปลาเน่ละอุดรให้ปนั้นก็ไม่ใช่ไม่ใช่โอ้ ปลาดูไม่จ่ายปลานี่ไม่จ่ายแล้วปลาน้อย แล้วกูเพิ่งรู้หรอกว่าข้อเดียว บาบากับกูไปจ้ะ แล้วกูรู้เพื่อกวางในอุดรเนาะแล้วจมหมดเอานี่ ปลาในอุดร อะปลาในอุดร อะปลาเดอุดร ในทำปลาชอน ในมึงทำปลาชอน ไอ้นี่ปลาชอน ปลาชอนตัวเมีย ไอ้นี่ตัวผู้ เดี๋ยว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  ปลาช่อนอะไรไอ้นี่ตัวผู้ไอ้นี่ตัวเมีย ไอ้นี่ตัวผู้ ถึงเวลามันจมปันกันถึงมันบืดตึม <laughs> บืดตึมไอ้นี่ปลาช่อน นี่ทำแล้วว่านอน อันไหนทำว่านอนไอ้เน่ว่านอน อันไหนทำว่าว่าง ไอ้นี่ทำว่าง ไอ้นี่ก็ว่างไอ้นั่นก็ว่างไอ้นี่ก็ว่างในทำว่างอินนี่นี่ว่างอิน ไอ้ในในว่างอิน ไอ้นี่ก็อิน ไอ้นี่ก็อิน ไอ้นี่ก็อินไอ้นี่ก็อินอันเนมาอันเนมาอามานังอามานังอัตมาปันอัตมปันอันเนนาอันเนนาไปอุดร อุดรถ้าปลาชนถ้าปลาชนนั่นว่างอินว่างอินว่างอินว่าปันนาเนาะไปอุดรทำปลาชนพี่สาวเออว่างอิน อุดรทำปลาชอนนอนว่างอินอาจารย์เออปลาชอนว่างอินละนางปลาชอนว่างอินทานาไปอุดรทำปลาชอนว่างอินภวตุสัพพมังคลังกระกันตุสัพพเตปตาสัพพานุภาเวนัสตาโสติ ภาวันตุเต โนราแหม่มเลย มารำยาเล็ด สรุปว่า ไม่ผ่านโนรา ไอ้โตมึงทำไรได้มั้ง กูต้องลีเกป่า มึงต้องลีเกป่าเออกูควายแก๊กแล้ว ควายแก๊กมึงเออไม่ลงเลยลิเกป่าลงเลยที่ <coughs> ตอนนี้ไหว้ครูก่อน พี่โททำได้ผมทำได้กับลีเกป่า ลองดูที่ครับพี่ <coughs> หัวคำเจิญครูแล้วมาอยู่เนื้อเก่าเกษา หัวคำเจิญครูแล้วมาอยู่เนื้อเก่า เกษาราชกูมาคองนอง อร่อยแล้วให้ลองกันให้ก้าวมา โตดำโตแดงลูกยาจัดแจงให้พ่อมา โตดำโตแดงลูกยาจัดแจงให้พ่อ คำแล้วน้องเออน้องอาว่าเออเอ้ยจะเออเอ้ยแล้วจะติ้งน้องน้อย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  ลอยละเลี้ยวลอยละเลี้ยวเปรี้ยวมา อะปลิวมาปลิวมาตามลมอะพาเพละที่น้องเต้าอมพี่ชายจมพี่ชายจมเสียไหมเอ้ย หอมดอกไก่เลยมาน้อมมาแล้วโน หอมมาแล้วโนดอกสะโนไก่โจพามาเว้ยพุ่มมาละพุ่มมาลินเว้ยพุ่มเลยพุ่มมาลินน้อมแต่กินเกสรมาลามาลาเออเกสรมาลา หอมดอกไก่ไรมาน้อมมาแล้วนี้ หอมมาแล้วนี้ดอกจำปีคนที่พามาเว้ยพุ่มมาละพุ่มมามาลินเว้ยพุ่มมาละพุ่มมาลินน้อมแต่ตินเกสรมาลามาลาเออเกสรมาลานันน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 า มาแล้วแต่ว่า มาเล่นคืนนี้ทั้งน้องทั้งพี่สุดแต่เต้นบายใจคืนนี้มาไรกุกสุขจริงใจกันเลยว่า พงพงพงผักกะโยงโอกะยา พงพงพงผักกะโยงโอกะยา จะพี่ลอยไปไอ้พวงมาลัยลอยมา